สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาทำการแกะกล่องมือถือรุ่นหนึ่งนะครับ เห็นเขาทำแล้วมันแบบมันดังก็เลยอยากทำบ้างนะครับ ไม่เล่นแล้วดีกว่า นี่นะครับจะมาแกะกล่องมือถือที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับ อย่าง Huawei Nova 3i บอกก่อน Nova 3เนี่ยนะครับมันจะมีทั้งหมดด้วยกัน 3 รุ่นนะฮะคือ Nova 3e ที่เปิดตัวไปแล้ว แล้วก็ขายไปแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ไอ้เพิ่งเปิดเมื่อวานไปเนี่ยมี Nova 3i กับ Nova 3 ที่เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรุ่นกลางนะครับ Nova 3i นะครับ ราคาตัวนี้นะครับ 9,990 บาทเท่านั้นเองนะ แล้วก็จะมีอะไรพิเศษบ้างมาดูกันเลยนะครับ เริ่มเปิดกล่องเลยนะฮะทำเหมือนไม่เคยแกะจริงๆกล่องมันโดนแกะมาแล้วนะครับ นี่นะครับจะเห็นตัวเครื่องพร้อมกับริ้วรอยจากงานเปิดตัวเมื่อวานไม่รู้เขาจับมือถือกันยังไงนะรอยเต็มไปหมดเลยนะฮะ นี่นะครับผมเปิดเครื่องไว้แล้วล่ะเดี๋ยวค่อยดูตัวเครื่องอีกทีหนึ่งนะมาดูอุปกรณ์ข้างในนะครับอุปกรณ์ข้างในนะ มีอะแดปเตอร์5โวลต์2แอมป์มาให้นะครับ Nova 3i เนี่ยมันไม่รองรับ Huawei Quick Charge นะครับมันเป็นระบบแค่เป็นชาร์จธรรมดาอะแดปเตอร์10 วัตต์ก็ถือว่าไม่ได้แย่มากสำหรับแบตเตอรี่สัก 3,300 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็มีตัวนี้เป็นหูฟังนะครับแล้วก็สายชาร์จแบบ Micro USB นะ ถ้าใครอยากได้ USB Type C นี้ต้องไปซื้อ Nova 3 เฉยๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ให้มาด้วยก็คือเคส TPU นั่นเองนะครับนั่นแหละก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์แบบมาตรฐานที่มือถือทั่วไปเดี๋ยวนี้เขาให้กันมาหมดแล้วนะครับ มาดูตัวเครื่องบ้างนะครับ Nova 3i นะ นี่ข้างหน้าก็จะดูเหมือน smartphone ปกติทั่วไปแหละ ใช่ไหมแต่ว่าถ้าดูข้างหลังนี่ ปั๊บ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 นี่ไงครับสีบอกเลยว่าหัวเว่ยเนี่ยเขาทำการบ้านมาเลยนะเขาบอกว่าวัยรุ่นนะครับที่แบบเป็น target ของเจ้า Nova 3 Series เนี่ยนะครับจะชอบอะไรที่มันเป็นแฟชั่นหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้มือถือเครื่องนี้มันก็เลยมีความเป็นแฟชั่น ซึ่งความเป็นแฟชั่นของมันเนี่ยสังเกตดูสีดีๆนะรูปแบบการเรียงสีของมันเนี่ยเหมือนกับตัวเรือธงอย่าง P20 Pro เลยนะครับ P20 Pro เป็นสี Twilight ใช่ไหมไอเนี่ยเป็นสีที่เขาเรียกว่า Iris Purple นะครับก็คือเป็นสีที่จะเป็นสีม่วงอยู่ข้างล่างนะครับสีน้ำเงินอยู่ข้างบนแล้วก็ความเจ๋งของมันคือเวลาที่เราหมุนตัวเครื่องไปเนี่ยนะฮะสีของเครื่องก็จะเปลี่ยนไปตามมุมที่มันแบบแสงตกสะท้อนใส่มันนะครับบางมุมจะเห็นเป็นสีม่วงทั้งเครื่องเลยบางมุมก็เป็นสีน้ำเงินนะครับบางมุมก็เป็น2สีสวยมากๆแล้วก็ตัวขอบเนี่ยนะครับตัวกรอบตรงนี้เนี่ย ที่เราเห็นเนี่ยมี detail ปกมากมายเนี่ยกรอบตรงนี้เป็นโลหะด้วยนะ 9,900 บาทนะครับกรอบโลหะหลังกระจกหน้ากระจกเป็นกระจกแบบ 2.5D นะครับก็คือแบบโค้งนิดๆนะครับให้มันแบบสัมผัสดีกับมือนะครับอ่ะมาดูตัวเครื่องต่อนะครับข้างล่างนี่นะครับอันนี้พอร์ตยังคงเป็น micro USB อยู่นะครับ micro USB แล้วก็มีช่องเสียบหูฟังมาให้เหมือนเดิมแล้วมีลำโพงนะครับส่วนข้างหลัง ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับคือผมจะบอกว่าเมื่อกี้เนี้ยแบบมันหมุนเครื่องมาใช่ไหมผมก็กดหน้าจอปลดล็อกเลยถือว่าปลดล็อกใบหน้าเร็วมากอ่ะเข้าเรื่องต่อนะครับข้างหลังเนี่ยเป็น กล้องคู่นะครับความละเอียด 16 ล้านพิกเซลนะครับอีกตัวหนึ่งความละเอียด 2 ล้านพิกเซลสำหรับถ่าย depth นะครับหน้าชัดหลังเบลอได้ แล้วก็ตัวนี้นะครับมันเจ๋งตรงที่ว่าหัวเว่ยเขาบอกเลยว่าตัวนี้เป็นการปฏิวัติวงการเซลฟี่นะครับ 24 ล้านพิกเซล สมองกล AI เห็นไหมเพราะว่ามี AI ทั้งข้างหลังและข้างหน้านะอันนี้เจ๋งมากๆมีสแกนนิ้วด้วยนะครับข้างหลังเนี่ยเรื่องริ้วรอยที่จะเกิดจากตัวเครื่องเวลาที่เราสัมผัสใช่ไหมครับทุกคนจะบอกว่าเฮ้ยมือถือที่ฝาหลังเป็นกระจกอ่ะมันเวลาเราถือใช้ไปแตะไปเนี่ยนะครับมันจะมีรอยนิ้วมือเกิดขึ้นบนตัวเครื่องซึ่งมันทำให้มันเครื่องดูเลอะเทอะใช่ไหมสำหรับ Nova 3i นะครับเนี่ยหลังจากที่แปะรอยนิ้วมือไปนะครับ คิดถูกแล้วครับก็เลอะเหมือนเดิมแหละฮะก็เป็นรอยนิ้วมืออันนี้เป็นข้อจำกัดหนึ่งของ smartphone ที่ฝาหลังเป็นกระจกนะก็ต้องหมั่นทำความสะอาดหน่อยหรือไม่ก็ซื้อเคสมาใส่แค่นั้นเองนะครับมาดูข้างหน้าบ้างนะครับข้างหน้าของ Nova 3i นะครับตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอนะครับขนาด 6.3 นิ้วนะครับความละเอียด Full HD Plus นะครับอัตราส่วนหน้าจอเป็น 19.5 ต่อ 9 เพราะฉะนั้นมันจะมี notch screen หรือว่ารอยบากหรือบางคนก็เรียกว่าติ่งหน้าจอข้างบนนะครับข้างหน้านี่ก็เป็นกล้องคู่นะกล้องคู่ 24 ล้านพิกเซลกับ 2 ล้านพิกเซลสำหรับถ่ายฉากหลังใช่ไหม24 ล้านเป็นกล้องหลักนะครับมี AI เหมือนกันอ๋อ AI ก็มีแล้วก็ตรงนี้นะครับตรงลำโพงตรงนี้มันจะมีไฟ LED สำหรับแจ้งเตือนด้วยเวลาสมมติชาร์จไฟมันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับก็ถือว่ายังมีมาให้นะ สเปคของมันข้างในนะครับตัวนี้ใช้ชิปเซตรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเป็นตัวแรกของโลกเลยนะที่มาพร้อมกับชิปเซต Kirin 710 ของทางหัวเว่ยเองนะครับอย่างที่รู้กันดีนะหัวเว่ยเป็นผู้ผลิต smartphone แล้วก็ผลิตชิปเซตของตัวเองด้วยนะครับก็จะมีตั้งแต่ซีรีส์6ใช่ไหมแล้วก็ซีรีส์9ที่เป็นตัวท็อปอันนี้เป็นซีรีส์7เป็นสำหรับตัวกลางครับถูกใช้ครั้งแรกใน Nova 3i เครื่องนี้นั่นเองนะครับ Huawei HiSilicon Kirin 710เนี่ยนะครับเป็นชิปเซตแบบ Octa Core นะครับ8 Core ด้วยกันนะความเร็ว 2.2 GHz นะครับมาพร้อมกับ RAM 4 GB นะครับแล้วก็ ROM 128นะครับส่วนชิปกราฟิกนะครับเป็นชิป Mali G51 นะครับเพิ่งเป็นชิปกราฟิกตัวใหม่แล้วก็เขาเคลมว่านะครับพลังของกราฟิกตัวนี้นะครับเทียบกับรุ่นก่อนหน้าอย่าง Nova 2i ที่ใช้ Kirin 659 นะครับก็จะทำงานได้ดีกว่าถึง 2 เท่าด้วยกันนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับ GPU Turbo นะครับซึ่งจะได้รับการอัปเดตภายในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้อีกไม่กี่วันแล้วก็จะได้รับ GPU Turbo ด้วยทำให้มันสามารถเล่นเกมได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองมาดูฟีเจอร์คร่าวๆบ้างนะครับจะเห็นว่าเนี่ยเวลาที่ผมเนี่ยปิดหน้าจอมันล็อกอยู่ใช่ไหมถ้าหันกลับมาปุ๊บเนี่ยก็คือปลดล็อกเลยนี่ เร็วมากๆเลยนะครับตัวนี้มีระบบปลดล็อกด้วยใบหน้าแล้วก็ปลดล็อกด้วยนิ้วนะครับปลดล็อกด้วยใบหน้าเนี่ยนะครับสามารถปลดล็อกได้เร็วมากแล้วก็เขาบอกว่าในที่แสงน้อยอะไรอย่างนี้ก็สามารถปลดล็อกได้ด้วยนะจ๊ะมาดูไฮไลท์อย่างหนึ่งก็คือกล้องนั่นเองนะครับตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปแล้วเนาะกล้องเป็น AI ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับไอ้กล้องหลัง AI เนี่ยเราอาจจะเห็นจากใน smartphone หัวเว่ยหลายรุ่นมาแล้วว่า มันก็แยกแยะซีนต่างๆได้ใช่ไหมครับตัวนี้สามารถแยกแยะได้ทั้งหมด 22 ซีนด้วยกันนะครับมันจะเป็นแบ่งแยกไปแบบตาม object ต่างๆเช่นถ่ายหมาถ่ายแมวไอ้ตัวนี้มันรู้เลยนะว่าเราไปถ่ายแพนด้ามันก็จะขึ้นว่าเป็นสัญลักษณ์แพนด้าซึ่งก็นั่นแหละครับใครจะไปถ่ายแพนด้าทุกวันแต่ก็ถือว่ามีให้ใช้แล้วกันนะแล้วก็ความพิเศษของมันอีกอย่างนึงก็คือกล้องหน้าของมันมี AI ด้วยนะครับปกติกล้องหน้า smartphone เนี่ยนะที่บอก AI จะเป็น AI ที่เป็นสำหรับ beauty อย่างเดียวใช่ไหมว่าจะแต่งหน้าให้มันสวยงามแต่งสีผิวตามเพศตามอะไรตามโครงหน้าใช่ไหมครับแต่ตัวนี้ AI ที่กล้องหน้าของมันเนี่ยนะครับ AI ที่กล้องหน้าเนี่ยเวลาที่เราถ่ายไปมันจะรู้เลยว่าฉากหลังเราเป็นอะไร แล้วก็วัตถุตัวแบบตัวหน้าผมเนี่ยมันก็จะจับหน้าผมใช่ไหมแล้วมันก็จะแต่งความสวยงามให้กับหน้าลบริ้วรอยต่างๆทำปรับสีผิวให้มันดูสว่างมากขึ้นนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยอีฉากหลังเนี่ยนะครับมันก็ปรับฉากหลังให้มันเหมาะกับสถานการณ์นั้นๆเช่นผมไปเซลฟี่ที่ริมทะเลใช่ไหมครับเขาก็จะรู้เลยว่าอ๋อเซลฟี่ที่ทะเลใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้างหน้าก็จะปรับ beauty ข้างหลังก็จะเร่ง saturation สำหรับสีต่างๆให้มันดูสดมากขึ้นให้มันดูแบบว่าเป็นทะเลเป็นอะไรมากขึ้นหรือแม้แต่การไปถ่ายเซลฟี่กับต้นไม้ต่างๆใช่ไหมสีเขียวข้างหลังก็จะโดนปรับด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พิเศษมากๆก็คือ HDR Pro นะครับตัวนี้มี HDR Pro ระดับฮาร์ดแวร์นะครับแล้วก็เอา AI เข้ามาช่วยในการจัดการ HDR คือ HDR มันคือการถ่ายคร่อมแสงใช่ไหมครับถ่ายติดลบแล้วก็ถ่ายบวกไปใช่ไหมแล้วก็เอามา merge กันเพื่อจะให้เก็บ detail ข้างหลังและข้างหน้าได้พร้อมกันนะคร่าวๆมันคือประมาณนี้ใช่ไหมปกติเนี่ย HDR มันจะต้องเห็นตัวภาพหลังจากที่ถ่ายมาแล้วแต่ว่าในกรณีของเจ้า Nova 3i เนี่ยนะครับมันสามารถ preview ได้ทันทีเลยนะครับอันนี้คือเจ๋งมากๆนะสมมุติว่าเราไปถ่ายย้อนแสงใช่ไหมเปิด HDR เนี่ยถ้าเป็นมือถือรุ่นอื่นปกติเนี่ยเราก็จะต้องรอให้ได้รูปก่อนถึงจะรู้ว่าอ๋อมันดึง detail ข้างหลังมาได้ยังไงแต่เครื่องนี้นะครับมันจะเห็นตั้งแต่ตอนที่เรา preview เลยอันนี้ก็เจ๋งมาก แล้วก็ฟีเจอร์สุดท้ายนะครับอันนี้ละเอียดนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่ฟีเจอร์มันเยอะเนาะแต่ว่าเดี๋ยวในรีวิวเราจะเจาะแน่นกว่านี้อีกนะครับฟีเจอร์สุดท้ายของมันเนี่ยนะครับก็คือเขาเรียกว่า Qmoji นะครับนี่ Qmoji เป็นอย่างนี้มีด้วยกันทั้งหมด8แบบนะตอนนี้นะเป็นพวกหมาพวกแมวพวกหุ่นยนต์เหมือนกับ นั่นแหละครับเหมือนใน iPhone 10 เหมือนใน Galaxy S9 เลยนะครับฟีเจอร์นี้ก็จะเรียลไทม์ตามหน้าตัวนี้อย่างที่บอกไปราคา 9,990 บาท เปิด Pre-order แล้วนะ Pre-order ได้เลยที่ Huawei Shop นะครับแล้วก็ Pre-order จะได้ลำโพงของแถมนะครับมูลค่า 1,290 บาทด้วยส่วนรุ่นที่วางจำหน่ายนะครับสีนี้มาจำหน่ายก่อนเลยก่อนใครเพื่อนเลยนะครับสีเนี่ย Iris Purple เนี่ยขายก่อนแล้วตามมาด้วยสีดำนะครับแล้วก็ส่วนสีขาวที่มันดูแบบแพงๆดูเก๋ๆหน่อยนะสีนี้จะวางจำหน่ายทีหลังสุดนั่นเองนะครับส่วนการทดสอบอื่นๆนะรวมถึงการเล่นเกมสำหรับชิป Kirin 710 ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะอยากรู้ว่าชิปตัวนี้มันทำงานได้ดีแค่ไหนอดใจรอสักหน่อยนะครับขอเวลาในการทดสอบแล้วเดี๋ยวก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันนะว่าเครื่องนี้นอกจากถ่ายรูปแล้วเล่นเกมเป็นยังไงรวมถึงอื่นๆด้วยใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับอยากให้เราทดสอบกับเกมอะไรอยากให้เพื่อนๆบอกเหมือนกันนะว่า เล่นเกมมือถืออะไรกันเพราะว่าตอนนี้เราก็ test อยู่ ROV ใช่ไหม Garena Free Fire PUBG Mobile แล้วก็ Identity V นะมีเกมอื่นอีกที่อยากแนะนำอีกไหมว่าแบบเอ้ยเกมนี้ดิกินสเปค test เลยผมจะได้รู้ว่ามันเล่นได้ดีไม่ดีนะครับคอมเมนต์มาได้เลยคอมเมนต์มาเยอะเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Channel ของเราด้วยนะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม